มือกีตาร์คนไหนที่โดนไล่ออกไปเล่นนอกบ้านบ่อยๆเนี่ยก็จะต้องมี wireless ถ้าไม่อยากซื้อแพงมากเนี่ยก็แนะนำตัวนี้ อันนี้ผมก็ซื้อมาเองลองเอง เป็นตัวที่ราคาไม่ถึง 1,000 บาท แล้วก็เล็กๆ ง่ายๆเนี่ยสายชาร์จมันก็สั้นนิดเดียวห้อยเป็นกระสืออย่างนี้นะครับเวลาชาร์จตัวหนึ่งนะก็จะเอาไว้ต่อกับแอมหรือเอฟเฟกนะครับที่เป็นรูปแอมแล้วก็อีกตัวหนึ่งต่อกับกีตาร์นะครับเป็นรูปกีตาร์เลย ตัววัสดุเป็นพลาสติกนะครับ
Wireless guitar.
โอเค การเปิดใช้งานง่ายมาก กดค้างไว้ปุ๊บจนไฟสีเขียวขึ้นนะครับ ด้านข้างก็แสดงแบตนะครับว่ามีอยู่เต็มไหมตอนนี้เต็มนะ แล้วก็มีรูชาร์จอยู่ด้านข้างนี้ครับ สังเกตตอนที่เสียบกับกีตาร์เนี่ยมันจะมีความยื่นๆออกมานิดนึง แต่ตรงนี้ตอนใส่แล้วเนี่ยลองถูไปถูมาไม่หลุดนะ โอเคนะแต่ถ้าพับอย่างนี้ก็อาจจะมีติด ท้องได้นิดนึงนะครับ จริงๆก็อ้วนอะติดพุงอ่ะเดี๋ยวลองไปฟัง sound กันก่อน เรื่องของความหน่วงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่รบกวนการเล่นเลยนะครับ คือเล่นไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงหรือติดขัดอะไรแต่อย่างใด ก็จะมีในเรื่องของสัญญาณที่รู้สึกว่ามัน drop ลงไปประมาณนึงเลย คือถ้าใช้ตัวเนี้ยจะต้องปรับชดเชย ชดเชยอะไร ถ้าเป็นเสียง clean ก็ต้องเป็นแบบ gain มากขึ้นหน่อย แล้วก็ volume มากขึ้นหน่อยนะครับ ส่วนเสียงแตกนะครับ ก็อาจจะต้องเพิ่ม gain มากขึ้นนะครับ ยิ่งแตกโซโล่ที่จะต้องมีการ boost overdrive เข้าไปเนี่ยก็ต้องเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึง อันนี้ผมก็ลองออกไปนอกบ้านนะครับ หลายเมตรอยู่นะครับนะสัญญาณก็ยังเข้าได้ปกตินะครับ ลองกับเบสนะครับ เสียงเบสเนี่ยก็ drop นะครับ แบบรู้สึกได้เลยนะ ก็ต้องปรับชดเชยขึ้นมานิดนึง ใช้งานได้ดีราคาไม่แรงมาก